ฝันว่าทะเลาะกับแฟน ใครที่เข้ามาขอความช่วยเหลือก็ลองดูข้อมูลหรือความเห็นของคนอื่นด้วย ว่าสมควรจะช่วยหรือไม่ ก่อนจะไปฟังทำนายฝันเลขเด็ดนำโชค อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องฝันดีกับเลขนำโชคด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ฝันเห็นทะเลาะกับแฟน ทำนายฝันว่าใครที่เข้ามาขอความช่วยเหลือก็ลองดูข้อมูลให้ดีๆ ขอความคิดเห็นจากคนอื่นประกอบด้วย ว่าสมควรหรือไม่อย่างไร จะมีงานสังสรรค์กับญาติมิตร อยู่ในช่วงจังหวะชีวิตเปลี่ยนแปลง แต่มันจะทำให้คุณได้รับสิ่งใหม่ๆในชีวิต ดวงด้านความรักคนมีคู่ อย่าคิดแม้แต่จะมีกิ๊ก เพราะจะมีแต่เรื่องยุ่งยากวุ่นวายตามมาอย่างไม่คาดฝัน ระวังแอบชอบคนมีเจ้าของ อาจทำให้คนที่แอบชอบไม่พอใจได้ เกิดการขัดแย้งเกิดขึ้น ถ้าคุณมีแฟนแล้ว แต่ก็ยังมีคนเสนอตัวเข้ามาใกล้ชิด ดวงด้านการงานการเงินต้องใช้ความหนักแน่นและพิจารณาปัญหาอย่างรอบคอบในการวางแผน คนรอบข้างหวังจะพึ่งพาบัตรเครดิต เพื่อจะไปรูดซื้อของใหญ่ แล้วจะตกอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก คุณจะหาเงินได้ก้อนใหญ่จากกิจการที่คุณทำอยู่ และอาจจะมีผู้มาร่วมลงทุนด้วย เลขนำโชค สาม ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง เจ็ด หก เก้า หก ห้า เจ็ด สี่ สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า ฝันเห็นทะเลาะกับคนอื่น ฝันว่าทะเลาะกับคนอื่น ทำนายฝันว่าการเสี่ยงโชคทิศเหนือเป็นทิศมงคลสำหรับคุณ มีความอัดอั้นกังวลใจที่จะต้องระบายความในใจให้คนอื่นฟัง ช่วงนี้จะทำอะไรก็ต้องเหนื่อยหน่อยจึงจะสำเร็จ แต่สำเร็จได้อย่างไม่มีปัญหา ดวงด้านความรักคนโสดจะได้พบคนที่ต้องตาต้องใจก็ต่อเมื่อได้เดินทางไปไหนสักแห่ง คุณอาจจะพบคนที่ถูกใจ แต่ยังไม่ใช่จังหวะที่จะเจอเนื้อคู่ ปัญหาทางความรักจะมาจากอารมณ์ ถ้าควบคุมอารมณ์ได้ดีก็ยังราบรื่นเป็นปกติดี ดวงด้านการงานการเงิน ที่เกี่ยวกับการค้าต่างแดนหรืองานที่ต้องพบปะกับคนต่างชาติต่างภาษา แล้วจะมีคนมาทำให้เสียทรัพย์สิน เพราะความไว้ใจจึงทำให้เสียรู้คนอื่น จะมีเกณฑ์เดินทางด้วยเรื่องของงานและได้รับความสำเร็จเป็นอย่างดี เลขนำโชค หก ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 ห้า หนึ่ง สี่ ห้า สี่ หนึ่ง สี่ สอง เพื่อนๆเคยฝันเห็นการทะเลาะกับคนอื่น หรือทะเลาะกับแฟนบ้างหรือเปล่าคะ ถ้าฝันเห็นแล้วมีลักษณะอย่างไรมาเล่าให้เราฟังบ้างนะคะ ส่วนใครอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ